กระเป๋าสัมภาระข้าวของเครื่องใช้ที่แต่ละคนหอบหิ้วกันมารอขึ้นรถโดยสาร สถานีขนส่งหมอชิด เพื่อกลับบ้านเกิดต่างจังหวัดไม่ต่ำกว่าคนละ สองถึงสาม ใบ หลังกลายเป็นผู้ตกงานเพราะร้านอาหารธุรกิจต่างทยอยปรับตัว เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เช่นลูกจ้างร้านอาหารรายนี้ที่ตัดสินใจกลับบ้าน เพราะรายได้ไม่เพียงพอ เนื่องจากเมื่อไม่สามารถเปิดให้ลูกค้าทานที่ร้านได้ จำนวนลูกค้าที่มาใช้บริการก็ลดลง ส่งผลให้งานที่ทำประจำก็น้อยลงเช่นกัน
ที่ร้านเขาก็มันก็แย่อยู่อะค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เขาก็ไม่ให้นั่งทานที่ร้านแล้วค่ะ ก็กลัวโรคนี้บ้างแล้วก็การใช้จ่ายมันเพิ่มขึ้นแต่ว่า เราก็ไม่ค่อยจะมีงานทำก็เช่าห้องค่าน้ำค่าไฟมันก็เยอะค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้ทำงานแล้วก็ไม่รู้จะอยู่ไปทำไมก็กลับ ก็ไม่มีตังค์แล้วก็ไม่อยากจะอยู่แล้วก็กลับต้องเราต้องกลับ เพราะว่าที่บ้านก็ใช้จ่ายไม่ค่อยเยอะเหมือนที่นี่
แต่ละคนที่ตัดสินใจเดินทางกลับบ้านเกิดบอกว่ายังไม่มีแผนหรือกำหนดวันที่จะกลับเข้ากรุงเทพอีก เพราะกลับบ้านครั้งนี้คือการเดิมพันจากการตกงานครั้งใหญ่ โดยตั้งใจจะไปตั้งหลักที่บ้านอย่างน้อย สามถึงสี่ เดือน และระหว่างนี้คงต้องหาอาชีพทำสวนทำนาไปก่อน
อันนี้เดินกลับมุกดาหารเพราะว่าร้านปิดแล้วเขาสั่งอันนี้ก็ปิดเลยก็ นายจ้างก็ไม่ได้เปิดร้านแล้วก็เราก็เลยกลับไปเลยคือ ความจำเป็นก็ตอนนี้เราทำงานแล้วก็ถ้า นายจ้างปิดร้านปุ๊บเราก็ไม่มีค่าเช่าห้องแล้วก็ ค่ากินอีกครับก็เลยจำเป็นต้องได้กลับบ้านก็จะมีพวกเสื้อผ้าพวกนี้ที่จำเป็นนะครับ
คือขนกลับไปหมดเลยไหมคะอันนี้
อันนี้กลับหมดเลยครับ
คือตั้งใจว่าจะกลับไปนานไหมคะเพราะข้าวของเยอะขนาดนี้
ก็กลับถาวรเลย
คือไม่กลับมาที่ทำงานแล้ว
ต้องต้องรอดูโลกมันอันนี้ถึงจะกลับมาอีกที
หญิงสาวชาวลาวรายนี้เป็นลูกจ้างอีกหนึ่งคนที่เร่งรีบรอขึ้นรถกลับบ้านแขวงคำม่วน เพราะกลัวว่าตามด่านพรมแดนอาจจะทยอยปิดห้ามเข้าออก ซึ่งเธอเป็นหนึ่งในผู้ตกงานเช่นเดียวกับอีกหลายคน แม้จะแตกต่างที่นายจ้างยังคงจ่ายเงินตามปกติ แต่ก็ไม่สะดวกใจจะอยู่ต่อ เพราะแต่ละวันไม่ต้องทำงาน อาศัยอยู่ฟรีกินฟรี ทั้งที่นายจ้างต้องแบกรับภาระหลายทาง การกลับบ้านจึงคิดว่าเป็นทางออกที่ดีที่สุด
ปิดร้านอยู่ ปิดย้อนแบบ มันเรื่องเกิดเรื่องไปนี่แหล้วแล้วก็บ่มีลูกค้าเข้า ลูกค้าก็บ่ได้เข้าหลายมื้อขนาดเปิดเปิดก็บ่มีลูกค้าแบบนี้นะเปิดแล้วก็เงียบเงียบก็เลยแบบ เออ เราตัดสินใจปิดเลย ค่าใช้จ่ายเฮาก็แบบ ขึ้นคืนอยู่ไปมันก็อยู่ไทยเนาะคืนอยู่ไปมันก็บ่มีอีหยังอะนะ งานก็บ่ได้เฮ็ดบัดนี้เงินก็บ่มีใช้บัดจากเบิกเจ้านายบัดเกรงใจ เมื่ออยู่ลาวเฮาบ่ดีบ่อยู่ลาวเฮาก็มีมันมีข้าวมีน้ำกินมีเฮือนให้อยู่ อยากกินหยังก็ไปหา แต่อยู่ไทยบัดบ่มีเงินบัดซื้อบัดอยากกินหยังก็บ่ได้แล้วมันนี่เพราะว่าเงินก็บ่มี ถ้าเปิดร้านพุ่นแหละประมาณ สามสี่ เดือน แต่เจ้านายบอกว่าเออเปิดร้านแล้วเด้อว่าเออจะมาถ้าเจ้านายบอกว่าเออยังปิดร้านอยู่ก็บ่มา
การตัดสินใจเดินทางกลับบ้านของแต่ละคนในช่วงวิกฤตตกงานเพราะโควิด สิบเก้า แม้จะทราบดีว่าถูกสังคมบางกลุ่มไม่เห็นด้วยกับการกระจายตัวกันไปตามภูมิภาคต่างๆ เพราะอาจมีความเสี่ยงเป็นผู้แพร่เชื้อขยายวงกว้างขึ้น แต่ในมุมของผู้ตกงานยอมรับว่าไม่มีทางเลือก หากยังฝืนอยู่ต่อคงไม่สามารถแบกรับภาระค่าใช้จ่ายได้ พร้อมขอให้สังคมมั่นใจว่าพวกเขาจะปฏิบัติตามมาตรฐาน พร้อมกักตัวเองอยู่บ้านใน สิบสี่ วันอย่างเข้มงวด ณัฐนันทินีบุญอินทร์ รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามรับชม TNN ช่อง สิบหก นะคะ ถ้าไม่อยากพลาดการติดตามรับชมค่ะ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยค่ะ เรายังมีวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจให้ชมกันอีกเพียบเลยค่ะ